ยังอยู่ที่เรื่องของการจัดการกับปัญหาน้ำท่วมนะครับ การเติบโตของเมืองเศรษฐกิจ เช่นเมืองท่องเที่ยว หรือว่าบริเวณชานเมือง ซึ่งมีแนวรถไฟฟ้าผ่าน แล้วก็มีอาคารสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นอย่างมากมาย ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าหลายครั้งหลายครานะครับที่การก่อสร้างเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยไม่คำนึงถึงหลักของการระบายน้ำและผังเมืองที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็มักจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังเป็นเวลานานตามมา เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพรกิจประกอบครับ
หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้น้ำท่วมขังหลังฝนตกหนักในเมืองใหญ่ อย่างเช่นที่เมืองพัทยา ระยอง และหัวหิน คือการสร้างถนนที่ยกสูงขึ้นมาก คลองระบายน้ำถูกถม เส้นทางไหลผ่านของน้ำกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรร หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ ขวางทางระบายน้ำ ที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งมุ่งหน้าไปยังสำโรงสมุทรปราการนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังมีการก่อสร้างแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียว เพื่อเชื่อมต่อไปยังบางปูนะคะ ที่บริเวณนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงค่ะ ที่มีน้ำท่วมขังค่อนข้างสูง เมื่อมีฝนตกลงมานะคะ เจ้าหน้าที่เองจึงต้องนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ มาติดตั้งในหลายจุดเพื่อเร่งระบายน้ำในบริเวณนี้ค่ะ ชาวบ้านในละแวกนี้บอกว่าแม้กทม.จะนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาติดตั้งประจำในบริเวณนี้ แต่น้ำก็ยังระบายได้ช้า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอยู่ติดกับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า น้ำอาจระบายออกคลองบางนาได้เพียงฝั่งเดียว อีกทั้งพื้นที่โดยรอบที่เคยเป็นท้องนารองรับน้ำถูกแทนที่ด้วยสิ่งก่อสร้าง เมื่อมีฝนตกหนัก ต่างก็เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ของตัวเอง
ผมไปสังเกตนะฮะแบริ่งก็สูบออกมา ลาซานก็สูบออกมาท่อระบายนี่ก็เลยนานหน่อย สาเหตุเพราะมันอย่างเงี้ยเพราะมันรวมกันมาหมู่บ้านเยอะนะฮะคอนโดก็เยอะเกินไปดูเขาสูบออกมานะครับผมไปเห็นมาแล้วสูบออกมาเนี่ย ก็เลยมันทำให้การสูบลาช้าถ้าลำพังตรงนี้มันก็เร็วนะ
การพัฒนาเมืองอย่างไร้ทิศทางในรูปแบบต่างคนต่างสร้างในช่วงที่ผ่านมา ยังไม่มีการออกแบบการระบายน้ำร่วมกัน ขณะที่กฎหมายผังเมืองเดิม อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองบอกว่า บังคับใช้มาแล้วกว่า 40 ปี มุ่งเน้นแต่เรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน และการวางผังถนนเป็นหลัก ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็ว
แต่เดิมกฎหมายผังเมืองเนี่ย เรามีกฎหมายแต่ว่าการบังคับใช้เรื่องบทลงโทษเรื่องของแนวทางการพัฒนาเนี่ยไม่ได้กำหนดในพรบผังเมือง เช่น ผังเมืองออกแบบเมืองไว้ แต่ว่าใครไปทำอะไรก็ไม่ต้องทำผังเมืองได้ ตัวเองมีโครงการก็คิดเองทำเองไปนะฮะมันก็ไม่สอดคล้องกับการพัฒนา แต่นั้นในพรบผังเมืองฉบับใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องเขียนพรบให้ชัดเจนว่า แนวทางการพัฒนาก็ต้องยึดถือ ตามผังเมือง
อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองบอกอีกว่า กฎหมายผังเมืองที่มีอยู่ไม่สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมในปัจจุบันได้ แต่ขณะนี้กำลังร่างกฎหมายผังเมืองฉบับใหม่ ซึ่งมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ได้ข้อมูลที่ทันสมัยขึ้น สามารถแสดงชั้นความสูงต่ำ จำลองการไหลของน้ำ คำนวณได้ว่าน้ำจะท่วมบริเวณไหน และพื้นที่ใดไม่ควรมีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำ หลังได้ร่างผังเมืองรวมแล้วจะนำไปหารือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และนำเข้าสู่การพิจารณาของสนช. คาดว่าจะบังคับใช้ได้ในรัฐบาลชุดนี้ เพื่อให้การพัฒนาเมืองในอนาคต สอดคล้องกับการวางผังเมืองรวมฉบับใหม่ และแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ สิริพรกิจประกอบ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน